ยังมีจุดชุมนุมย่อยอีกหนึ่งจุดนะครับนำโดยจ่านิวหรือว่าศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์ข้อเรียกร้องหลักๆก็คือเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกและการแก้รัฐธรรมนูญวันนี้จ่านิวและผู้ชุมนุมไปทำกิจกรรมกันที่จังหวัดลำพูนนะครับคุณวสันต์ปัญญาเรือนมีรายงานสดเข้ามาจากจังหวัดลำพูนครับคุณวสันต์ครับ
ครับคุณวราวิทย์คุณพรบดีครับบรรยากาศล่าสุดที่จังหวัดลำพูนวันนี้ทางกลุ่มคณะราษฎรลำพูนก็ได้จัดชุมนุมอีกครั้งหนึ่งที่บริเวณลานกิจกรรมหน้าวัดมหาวันซึ่งณขณะนี้แม้จะมีฝนตกลงมาแต่ว่าผู้ชุมนุมยังคงปักหลักอยู่ยังไม่ไปไหนครับ นักศึกษาและประชาชนในจังหวัดลำพูนออกมาชุมนุมทางการเมืองบริเวณลานกิจกรรมหน้าวัดมหาวันอำเภอเมืองลำพูนซึ่งต่างผลัดกันเปลี่ยนขึ้นกันปราศัยในหัวข้อต่างๆโดยการชุมนุมในวันนี้ผู้จัดการชุมนุมโดยคณะราษฎรลำพูนชี้แจงว่าได้มีการขออนุญาตอย่างถูกต้องตามพรบชุมนุมในที่สาธารณะซึ่งมาตรการวันนี้ได้เน้นย้ำให้มีการคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายสวมใส่หน้ากากอนามัยตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ โดยสำหรับการชุมนุมที่จังหวัดลำพูนวันนี้ยังมีนายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์หรือจ่านิวนักกิจกรรมทางการเมืองมาร่วมชุมนุมด้วยขณะที่นักศึกษาและประชาชนที่มาร่วมชุมนุมในวันนี้ได้ผลัดเปลี่ยนกันขึ้นปราศัยอย่างต่อเนื่องโดยยังมีข้อเรียกร้องหลักคือขอให้ปล่อยตัวแกนนำที่ถูกจับกุมอยู่ในขณะนี้ให้นายกรัฐมนตรีลาออกและแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สองที่จัดขึ้นบริเวณนี้โดยมีตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองลำพูนคอยอำนวยความสะดวกแม้จะขออนุญาตชุมนุมแล้วแต่ก็ต้องเฝ้าดูแลความเรียบร้อยอย่างใกล้ชิดครับ สำหรับการจัดการชุมนุมในวันนี้ก็ยังคงใช้กลยุทธ์โดยการผลัดเปลี่ยนกันขึ้นปราศัยอย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่มีแกนนำครับและก็ผู้ชุมนุมได้สรุปว่าจะยืนยันจัดการชุมนุมถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับคุณวราวิทย์คุณพรวดีครับ
ครับขอบคุณคุณวสันต์นะครับ